เอา เอาจิ๊กซอว์เปิดประตูให้นะครับผม เฮ้เฮ้เฮ้เก้ถอยเก้เก้เก้อะไรถอยเฮ้ย เข้าไม่ได้จะดันเลยเฮ้โอ้โอ้เปิดได้อยู่เปิดได้อยู่เอาเปิดไหม เออเอา เอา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  สวัสดีครับ มา ทำอะไรเลยครับคุณเด่น เรามาขึ้นรถเล่นก่อนกลับบ้านกันดีกว่าครับขึ้นไป เอ้า หนึ่งสองอึ๊บ ขึ้นไปเลยลูก อ่า เดี๋ยวเรามาซ้อมขึ้นรถหน่อยนะครับผมพอดีว่า ไม่ได้ขึ้นรถมากี่เดือนแล้วคุณเด่น อ๋อหลายเดือนแล้วใช่ไหมครับ โอเคไปซ้อมจะไป ขึ้นไปแล้วลูก เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้จะขึ้นเร็วอยู่เลยเอ๊ะดมเห็นกลิ่นใครสักคนหน่อยสิ อ่าขึ้นให้มันกระฉับกระเฉงมันพ่ออยู่นี่หน่อยลูกขึ้นไปแล้ว เพื่อขี่ไอ้เพื่อขี่ไอ้ เพื่อขี่ไอ้ เพื่อขี่ไอ้ ทำไมมันดีดอย่างนี้ล่ะคุณเด่น
มันไม่ได้ดีเลย
หื มามามา โจ้ซาทำไมก็ลอกขี่ อ้าวไม่ขึ้นเลย อ้าว ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
ไม่แต่รถพิการเลย
<laughs> นี่
รถพิการหมดเลย
เขาให้ เขาให้ถีบแต่เขาจูงเอานะครับผม
จงลายขาอ่อนหมดแล้ว
นี่ เออเขาเขาเริ่มอ่านคู่มือการใช้นะครับคนนี้นะครับผม รถจักรยานนะครับเขาบอกเขามีไว้ให้ถีบแต่คนนี้เขาจูงเอานะครับผม ลืมอ่านคู่มือการใช้มานะครับถูกไปแล้ว โอเค โอ้โอ้เริ่มเราเริ่มเปิดเปิดน้ำนี่ เปิดน้ำก่อนเร็ว โอ้ยเมื่อกี้เกือบพลิกนะครับทุกคนตั้งถังไม่ดีนะ อุ้ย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 เดี๋ยวต้องไปแก้ไขใหม่ละ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ ถอยมาถอย แต่มาเร็วแต่วันนี้พี่จะแก้มือมากินน้ำเลยบ่ อ่ะอ่ะกินกอไผ่ก่อนเร็ว จ้อจ้อหน่อยว่างๆหน่อย นี่นี่นี่ตัวบิดอยู่เจ้านี่ อ่ะเดี๋ยวสามสาวจะออกมา อาบน้ำขัดทัวขัดตัวกันนะครับผม เอ๊ะต้นอะไรนี่ กินเป็นด้วยหนูจะอ่ะหนูจะเข้าห้องน้ำมาแจงเรื่องแต่ปลา อ่ะแจงจะเข้าห้องน้ำก่อนก็ตกใจในกระจกตัวเองทิป มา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  มา มา ปั๊มเสียงน่ารักเลยปั๊ม จำกระดุงแล้ววะ หนึ่งจำให้กระดุงพ่อ หนึ่งจำให้กระดุงพ่อ เออนี่วะ เออ เรื่องมาจี้ <coughs>
มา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 
เอา พี่เพนก็มาถูเสานะครับพี่เพน
เอ้ยเล็กเล็กเล็ก
เนี่ย
ตะปูดูสิ
เออ พี่เพนมาแจ้งมา แจ้งมาได้แล้ว มามามา เอาพี่ไปเอาหมวยมากินน้ำบ่ อ้าวโอ้ยคิดว่า เอากินแล้วบ่ ต่อยมามามา เดี๋ยวเพนเยอะหาเพนก่อนสิ หวย มามา เอ็งดูพี่เพนก็ถูหน่อยสิลูก เยอะจุกเยอะ ไม่มาเหรอไม่มาเราก็ไปสิครับทุกคน วันนี้แดดร้อนมากนะครับผม โอ้ <coughs> เราก็ไปดีกว่า เราไม่รอแล้ว อ่าน่าสวยๆขึ้นรถมาแล้ว ไหนมันพลิกยังไงเมื่อกี้ไม่พลิกนะ แจงทำเล่นหรือเปล่า มา นี่มันโดดด่างทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มามาเยอะ เอาไม่ขึ้นบนรถนี่ อ่ะกลับกลับกลับปะ
จะกลับบ้าน ปาดน้ำก่อน
จ้าจ้าจ้า โอเค ตาดำกลับบ้านแล้วนะครับผม พอพอพอแป๊กก็กระโหลงเลย อ่ะโหลไปประวัตินะครับผม แกที่นอนเนี่ย โอ้ย เอาไปถูต้นสะเดาสุดที่รักกันแล้วแจงแล้ว ไปกลับบ้านกันนะครับผม อ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย น้ำขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับผม โอ้ยเพื่อนไปเฮ้จะไปเล่นแต่น้ำได้ไหน เออ ไปครับ เบนเบนเบนไม่ไม่ เฮ้ยโนโนโน คือตรงนี้ตรงนี้คือตรงไมโครติดนะครับผมแล้วแบบ เรื่องโคลนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โคลนในน้ำนะครับผม ไปพวกเรา ไปกันนะครับผม ไปเราต้องไปเร็วให้ให้ได้เร็วกว่าแจงนะ ไปไป รถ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  ไป นี่นะครับผม บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ กินยาไปด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บแป๊บเลยทางนู้นนะเยอะเดี๋ยวฝนตก จ้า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  ตอนนี้คือต้องลากกลับนะครับผม อ่าพอข้ามสะพานเปลี่ยนนิสัยก็ต้องจุ๊บแจงก็จะลากผมเหมือนเดิมนะ <laughs> ผมต้องลากจุ๊บแจงก่อนแล้วก็จุ๊บแจงจะลากผมกลับบ้านนะครับ เย้ ไป เมื่อกี้เกือบแล้วนะครับเมื่อกี้เราต้องต้องทำทำถังใหม่นะครับผม ทำถังแบบคือเราต้องทำให้มันยังไงอ่ะ ไม่ต้องทำแบบคืออย่าทำเป็นถังสี่เหลี่ยมเหมือนเมื่อกี้นะครับผม คือมันจะพลิกง่ายนะ ก็เราเห็นแล้วนะครับผมเราต้องแก้ไขนะครับผม อ่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแจงจะไม่ขึ้นถังทีนี้จะยากนะครับผม อ่าแล้วก็ เดี๋ยวก็ <laughs> ขออภัยนะครับผมเป็นหวัดเลยครับผม ไปพวกเรา ไปยาวๆเลย ไป ไปครับผม เอ๊ะจะไปเล่นแต่น้ำเลยนี่เองดิ เออ อืม ใครถอยไปไหนนั่น พี่เลนแน่เลยเห็นไหม จุ๊บแจงได้ยินเสียงพี่เลนนะครับผม เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ยเดินให้ถูกซอยหน่อยลูก ฝนตกเมื่อคืนนะครับผม ทำให้น้ำจากข้างบนนี้นะผมขอใช้ว่าข้างบนนะ ข้างบนคือเป็นแม่น้ำห้วยห้วยมา มาแรงมากทุกคน นี่นะครับ น้ำห้วยนะครับทางนี้ ส่วนทางนี้ที่ท่วมขึ้นมาจากข้างล่างนะครับคือแม่น้ำนะครับผมอ่าลำน้ำชีกับเอ่อกับแม่น้ำมูลนะครับผม อ่าไหลมาประจบกันนะครับผม แล้วแบบท่วมหนักมากครับผมปีนี้ประวัติศาสตร์นะครับผม พอถึงตอนนี้ผมก็เริ่มปล่อยนะครับเพราะแจงจะเริ่มเร่งสปีดนะครับผม หยุดหยุดอะไรพี่น้องวัวเขาไปเลยลูก อันนี้ข้าวก็เหลือแค่ตรงนี้นะ เขียวๆเหลือแค่แค่ตรงนี้เท่านั้นตรงหน้าสวนเราเนี่ยมาตรงนี้ประมาณสักยี่สิบกว่าไร่ เหลือแค่นี้นะครับผมประมาณสัก ตามที่ตอนกลางวันที่ผมไปเอ่อ เอ่อที่ขับน้องชมพูไปนะครับผมรวมจากทางนั้นมารวมกับทางนี้เกือบหมื่นไร่เลยนะ เจ็ดพันแปดได้เจ็ดพันได้ เจ็ดพันเกือบถึงหมื่นไร่ได้นะครับผม ถ้าไล่รวมทั้งหมดสองสามหมู่บ้านนะครับผม แมงปอ แหมแมงปอก็ยังไม่เว้นนะหนูเนี่ย อ่ะใส่มองแล้วนะครับใส่ตะข่ายนะบ้านผมเรียกมองนะครับผมบางท่านก็เขาเรียกตะข่ายนะครับผม แล้วแต่พื้นที่นะครับผม โน่นคนก็ใส่มองเนี่ย น้ำทางนี้เยอะ ก็อย่าคุ้นๆไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ ครับกลับบ้านครับ <laughs> อ่ะ เด่น ที่หน้าเดิน
กลับบ้านนี้
เอากลับบ้านแล้ว
ครับ
กลับสิครับ
ครับผม
จะจอดทำไมครับ
ครับ
ครับผม นี่ทางนี้นะครับผมว่ารอดแล้วนะทางนี้ยังไม่รอดเองนะครับท่วมหมดเลย ผมคิดว่าทางนี้แบบรอดนะข้าวคืออยู่ติดอยู่อยู่อยู่สูงกว่าเขาเลย คือที่สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ยังไม่รอดนะครับท่วมหมด อ่า นี่นะครับ มาฟังก่อน แน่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  ได้เวลาเร่ง speed แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะประคองไว้ก่อน โอ้ยน่ากล้าไว้ โอ้ย เออ โอ้ย <laughs> ผมถามว่าไปไหนเร็วจังนะครับ นี่พอถึงเวลาถึงเวลาเขาเขานะครับเขาก็จะไปเร็วๆแบบนี้นะ ถึงบ้านแล้วนะครับผม ใครดูจะเข้าประตูไหนครับ ประตูเดิมแน่นอน เฮ้ยประตูลัดแน่นอน เอา เอาจิ๊กซอว์เปิดประตูให้นะครับผม เฮ้เฮ้เฮ้เก้ถอย เก้เก้เก้อะไรถอยเฮ้ย เข้าไม่ได้จะดันเลยเฮ้ยโอ้โอ้เปิดได้อยู่เปิดได้อยู่เอาเปิดไหม เออเอา เอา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  เอาเอาเปิดได้อยู่โอ้พุ่งไปแล้ว พุ่งไปที่เดิมของเขา
จะเบียดแบบทำไม
หนูจะไปไหนครับ ฮะ
เข้าประตูนี้บ่แจง
หนูจะเข้าประตูนั่นบ่ หึ
ไม่เอาอย่าเข้าบ้านประตูนี้
พี่เข้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอ เอาทำไมอ่ะไม่ให้พี่แจงไปอ่ะ
แล้วก็จะเดินตามไปนะคะ
เอาเอาเอากูแน่นหมดเลย
เอออุ้ยฟิตฟิต
ฟิตฟิตฟิต
ปิดจับ อืม ประตูเดิมที่เขาเข้านะครับผมหันกลับมา เฮ้ย เอากินแล้วก็ไปพอละ อืม
เราเลยกันไป ไป อันเดียปลาดูไหนว้าวว้าวว้าว
<laughs> อะไรจิ๊กซอว์ ฮะหรือทำอะไรนั่น <laughs> หรือทำอะไรนั่น เก็บเบ็ดไป เอาเบ็ดไปเลย เก็บเออเก็บเก็บอ่าเศษเล็กๆหน่อยนะ อ่าเก็บไปตรงนั้นแหละ เจ๊เจ๊เบ็ดไป อุ้ยทำไมมันแน่นไปหมดอย่างนี้ล่ะ อึ๊บอึ๊บ มามา เยอะปะป้าป้าป้าไปกินวันอื่นป้าป้าเยอะ เออไงวะ ป้าเฮ้ยอีกแล้ว นิ่มก่อนนิ่มก่อน นิ่มก่อนโอ้โห เออ สายชิวนะครับผม ช้างบ้านที่แท้จริงนะครับผม อ่าโอเคป่ะอันนี้ก็เสาก็มาถึงแล้วนะครับเตรียมเตรียมทำกันศาสตร์แล้วนะครับผมก็อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือต้นกระท้อนนะครับผม อ่าเราได้ อ่า ได้ทำการโค่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ อ่านี่นะครับผม ก็เตรียมจะทำจะต่อกันศาสตร์นะครับผมอ่านี่คือต้นกระท้อนนะครับอ่าถอนทั้งรากทั้งโคนเลยนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ เป็นว่าก็จะได้ต่อเติมนะครับต่อเติมต่างๆภายในบ้านนะครับผม อ่า โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทำที่นอนแจงใหม่ด้วยนะครับผม อ่าเราทำที่นอนแจงใหม่นะครับผม อ่าก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ถอยถอยพอแล้วถอย